เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้ มานั่งกินอยู่เทิงอัน มหาสมุทรแอตแลนติกพุ่นเด้อ <laughs>
เห็นทะเลเด้อถึงสิมืดแต่ก็ เห็นทะเลนะ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวแมวสาวอุบลชนบทไอร์แลนด์แฟนเพจจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ <laughs> สาวแมว กับเพื่อนสาว พากันออกมาตำส้มตำข้างนอกพี่น้องจะเขาจะให้มื้อเจ้าเบิ่งวิวตำส้มตำข่อยเด้อโอ้ย เฮ็ดเป็นอันบ้าเป็นปวงไปทั่วทีปทั่วแดนล่ะพี่น้องเอ้ยข่อยเหลือใจอัน คุณยู่เหลือใจอันคุณยู่ตัดซับสไครตัดคักตัดแน่ซับหายไปแต่ละมื้อหายคักหายแน่ ขี้คร้านว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแล้วล่ะแต่ก็เอ้ยเดี๋ยวออกมาตำส้มตำเฮ็ดคลิปไปให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะว่าซั่น เบิ่งพุ่นน่ะสาวงามข่อยตำส้มตำเบิ่งวิว <laughs> มาปิกนิกกันจ้ะ มาปิกนิก สาวงามก็ตำส้มตำอยู่ข้างหลังพุ่นแล้ว พุ่นวิว เบิ่งวิวจ้ะพี่น้อง เบิ่งวิวข้างหลังทะเลพุ่นแล้วหมู่ข่อยนะ ทะเลไอร์แลนด์จ้ะ
มหาสมุทร
มหาสมุทรแอตแลนติกพุ่นได้นี่บ่แม่นทะเลธรรมดาเด้ <laughs> มหาสมุทรแอตแลนติกพุ่นเด้อค่ะ
บ่ธรรมดาเด้ดิ
เออบ่ธรรมดาได้มาตำบักหุ่งมื้อนี้
โอ้ยน้ำลายแตก
ให้เบิ่งวิวไปนำ มื้อนี้สวยนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าแต่งหน้ามาสู้แดดคันเฮามาหน้าสดๆมันสิบ่ดีต่อผิวเฮาเฮาต้องแต่งหน้าต้องทารองพื้นเวลาสิออกแดดอะนะจ้ะมันก็เลยต้องสวยเป็นพิเศษนะมื้อนี้
ลืมเตรียมตัวสวยมา
<laughs>
ได้กับปากมาก
พูดละค่ะคนงามข่อย คนงามข่อยตำบักหุ่งอยู่จ้า ปลาร้าปลาร้าปลาร้า
มี3ยี่ห้อ
พูดแล้วใส่หลายๆปลาร้ามันจังนัวๆล่ะค่ะพี่น้องโอ้เผ็ดเอาเผ็ดๆเด้อจ้า อันพุ่นแคบหมูจ้าพี่น้อง แคบหมูทอดมาเองผักก็มีผักสด พุ่นแล้วพุ่นข้าวปุ้นอันนี้ข้าวเหนียวจ้า ถั่วงอกพุ่น ถั่วงอกเพื่อนสาวพ่อแบ่งมาให้กินก็เลยได้ หอบมานำ เอาผู้ตำก็ได้บัดนี้ โอ้ คักเนาะ
แซ่บปากลำบากตูดตัวนี้ แซ่บแซ่บปาก
เบิ่งคู่ตำเบิ่งโคกแล้วก็เบิ่งวิวจ้ะพุ่น พุ่นเบิ่งวิวหมู่ข่อย ฝรั่งมันก็แนมเบิ่งอยู่ได้อพี่น้องก็สิว่าสองตัว
อือหือ
หัวดำๆนั่นเฮ็ดหยังกันเนาะก็สิว่าได้น่ะเนาะ
เดี๋ยวนะ หยอดปลาแดกอีกนึงแซ่บเลย โอ้โหพี่แมวหนูจะบอกว่าอร่อยมากเลย
เอาให้มันนัวๆผู้ตำก็ตำไปเด้อผู้สิถ่ายวิวก็ถ่าย พุ่นฝรั่ง เขาย่างเขาก็แต่เขาบ่ได้สนใจบ่ได้หัวซาดอกค่ะพี่น้องอยู่นี่เนาะแต่เขาก็สิโอ้คือเป็นตาแซ่บเป็นตาม่วนนะพี่น้องเจ้าเบิ่งเด้อพี่ หมู่ข่อยอยู่ทางสูงพี่ได้จ้ะแนมลงไปพุ่น มา ข่อยอยู่ทางสูงๆได้จ้ะอยู่หน้าผาพุ่นแนมลงไปเห็นบ่โตคนน้อยๆอยู่นั่นน่ะ หมู่ข่อยสิอยู่หน้าผาคือจังนั่นนั่น นั่นจ้ะเห็นบ่เป็นคือเป็นผาจังซั่นน่ะหมู่ข่อยสินั่งอยู่เทิง หน้าผาแบบนี้ล่ะจ้ะ มหาสมุทรแอตแลนติก
เผ็ดหลายก็สิโดดลงไปล่างปาก
<laughs> คันเพชรก็สิโดดย่อยลงไปโหบหาลงไปเอาน้ำว่าติ
แม่ใส่เสื้อในหรือว่า ใส่
นี่ พูดแล้ว
อื้อหือ อื้อหือ
ก็แดงจึงคืงดีเถอะครับ
แซ่บมากเลยนะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เฮ้ย แดงจึงคืงขนาดมาเด้อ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 ตำบักฮงอยู่เทิงอันมหาสมุทรแอตแลนติกพุ่นได้นี่ ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง กินข้าวนอกบ้าน กินข้าวนอกบ้านตำบักหุ่ง มาเด้อ เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้ มานั่งกินอยู่เทิงอัน มหาสมุทรแอตแลนติกพุ่นเด้อ <laughs>
ใส่ซ่อมซะอย่ามือหยุม บ่คือเจ้าหยุมมือบ่คือเจ้ากินซ้อนคือก็ แซ่บ อื้อหือ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บเป็น
ตำบักหุ่ง
ข้าวเหนียวปุย
มาเด้อ
คิดถึงพี่นุก
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
อื้อหือแซ่บ อร่อย แซ่บตาแซ่บแบบ เรียกพี่นุกดิ
รสจ้า
ถั่วงอกมู่หลานอร่อยหวานมาก
มุมมืดนะภาพย้อนแสงอะนะ ภาพย้อนแสงเห็นทะเลเด้อถึงจะมืดจะกะ เห็นทะเลนะ
เผ็ดขี้มูกหน่อยจังเลย เผ็ดอยู่เด้อ ขี้มูกหน่อย
เชื่อสองคนห้า
โค้ก
มาจ้าโค้ก
โฆษณาไม่เข้านะคะ แต่เป็นโค้ก
อร่อยไหมล่ะ
Hello?
ฮัลโหล
You have the best view for the sunset.
อยากกินน้ำข่อยว่าจะ ไอร์แลนด์เด้อจ้ามาเด้อนี่เขานอกบ้านไอร์แลนด์ มานั่งกินกันอยู่สองสาวก็น้อง ฝรั่งย่างผ่านก็แน่เบิ่งหมู่ข่อยมันเฮ็ดหยังกันนะ แดดส่องหน้าพี่น้อง มื้อนี้แต่งหน้าสวยเพื่อว่าป้องกันแดด <laughs> ป้องกันแสงแดดนะคะ
สั้นไปเลย
เจ้า ตำบักหุ่งคักขนาด
เผ็ด กินไว้
เด้อพี่น้อง แดดมันแย่งตา เดี๋ยวให้เบิ่งเพื่อนเริ่มทิพย์ พุ่นฝรั่งข้างหลังพุ่น เพื่อนร่วมทิพย์ข่อยพุ่นฝรั่งข้างหลังกับมาถ่ายกล้องถ่ายวิว
ปิดสปอนเซอร์
พุ่นพี่น้อง คุณน่ะเฮ้ยวิวได้ใจธรรมชาติคักดีคือหยังนี่พี่น้องพุ่น พุ่น
ศูนย์ให้กันกันนาพานานี่แล้วเบิ่งส่ง
พุ่น เกี่ยวพุ่นพี่น้องจะมือเจ้าเบิ่งวิวข่อย เอ้ย พุ่นวิวทั้งข้างหลังก็เป็นภูเขาพุ่นงามว่าสัน วิวตำบักหุ่งข่อยมื้อนี้ได้ใจขนาด มาเด้อมาเด้อมาเด้อแค่นี้ละเด้อเดี๋ยวสิใส่ก่อนนี่เดี๋ยวสิกินบ่ทันนี่ เดี๋ยวสิใส่คักๆก่อนแค่นี้ละเด้อค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ